ครับครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทิดโยซื่นเซ่อนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสองนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คงไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์อะไรนะครับ ยังไงก็สุขสันต์สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยนะครับ ยังไงก็อย่าลืม เล่นน้ำเล่นอะไรก็ขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญเล่นให้ถูกต้องนะครับเล่นในความสุภาพนะครับ เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ อย่าประมาทนะครับขับขี่รถลาก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปเร่งรีบเลยนะครับนะง่วงก็ขอให้จอดพักนะครับ เมาก็อย่าขับนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มากินข้าวกับผมอีกแล้วนะครับนี่ข้าวเราก็มีกับข้าวแค่นี้ครับ วันนี้ อะไรก็ปิดไล่ก็ปิดนะครับ หากับข้าวกินยากนะครับ วันนี้ก็บังเอิญได้อยู่นะครับ มีแกงขี้เหล็กนะครับ กับปลาร้าหลนนะครับ <laughs> มาครับมาครับ ดูกับข้าวเหมือนจะไม่อร่อยแต่ก็เราก็กินได้นะครับ ของกินอร่อยอยู่ที่มักไผ่มักมันนะครับ ก็บังเอิญก็ไม่มีผักสดนะครับ หาเก็บผักตามข้างทางอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากอากาศมันก็แล้งนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะครับ ผักกระถินก็ไม่ออกฝักนะครับนะโอ้ฝักแก่ๆก็ไม่มีจะกินนะครับ มีแต่แห้งๆกินดำๆก็เคี้ยวไม่ไหวนะครับ แต่เอาไปทำยาได้นะครับ แต่เราก็ไม่ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้หลับปกติปกตินะครับเนาะครับครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมทานอาหารให้ถูกหลักครบห้าหมู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอให้มีความสุขสนุกสุขสุขสันต์กับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วพบกับผมที่โยคนซื่อมาเซอร์ใหม่นะครับ บ้าคนบ้าคนบ้าคนบองครับ คนบ้าบ้ารักตัวเองนะครับ บ๊ายบาย